สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราดูกันเป็นแนวทางทุกวันค่ะ มีเรื่องการงาน การเงินความรัก และก็สุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาร์หรืออาทิตย์เนาะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่ก็มีให้ทุกวันค่ะ สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ วันอาทิตย์นะ เสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีดำหรือสีเทานะคะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ ส่วนเรื่อง เอ่อการงานความสำเร็จต่างๆนะคะ เลือกใช้สีชมพู ยกเว้นคนเกิดวันพุธค่ะ เรื่องของเงินเงินทองทองเลือกใช้สีเขียว ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือสีฟ้ากับสีน้ำเงินค่ะ มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ เลขนำโชคคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สองศูนย์ห้าเก้า สองศูนย์ห้าเก้า การงานวันนี้ดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ทุกสิ่งทุกอย่างดูชัดเจนนะคะ สิ่งที่ทุ่มเทมาทั้งหมดเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดี เริ่มมองเห็นว่าเออ มันจะเป็นแบบนั้นต่อไปในอนาคต ความคิดหรือแม้กระทั่งการกระทำของคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนมันตกผลึก แล้วคุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป รู้ว่าจะ เอ่อ ทำงานไปในทิศทางไหนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันชัดเจนแจ่มแจ้งในใจนะคะ ในขณะเดียวกันบางทีอาจจะเป็นวันที่ต้องเคลียร์งานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ให้มีอะไรค้างค้างนะ อะไรที่ยังรู้สึกเหมือนติดติดขัดขัดยังทำไม่เรียบร้อยก็อ่ะเอามาจัดการซะให้เรียบร้อยนะคะ เคลียร์งานค่ะ เพื่อรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา เรื่องของการเงินก็ยังยังต้องวุ่นวายอยู่นะคะ ไม่ค่อยราบรื่น ไม่เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปในแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ เรื่องของความรัก คนโสดก็ก็ดูมีความสุขกับความโสดนะนะคะ มันมันไม่เหมาะสำหรับการที่จะต้องไปพูดคุยไปอะไรยังไง คุณไม่ได้คาดหวังด้วยแหละ แม่หมอมองว่าคุณรู้สึกว่าเออแบบฉันอยู่แบบนี้ฉันสบายใจละนะ ทำงานหาเงินใช้เงินของเราไปนะคะ อยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนฝูงอ่ะสบาย คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็วันนี้ตัวใครตัวมันไปนิดนึง มันเหมือนกับเราเองเราก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องของการทำงานการหาเงินของเราแฟนเราก็เช่นเดียวกันนะ ถึงแม้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ มันไม่โอเคบ้าง แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ต้องไปจุกจิก หรือไม่ต้องไปสนใจมันมากนะคะ ปล่อยวางเนาะ เอาล่ะ เรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดี แต่ตัวเองคุณเองต้องบอกว่าไม่ค่อยได้อีนังขังขอบกับสุขภาพเท่าไหร่ คืออะไรจะเกิดก็เกิด ฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำนะคะ ไม่ไม่ค่อยฟังใครด้วยนะ มีโอกาสที่จะ เอ่อ มีเจ็บป่วยบ้างเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเป็นเฉพาะส่วนนะ เหมือนกับว่า เออ บางทีอาจจะมีเจ็บเข่า เจ็บขา เจ็บข้อเท้าอะไรนี้บ้าง หรือว่า เอ่อ เดินชนโน่นชนนี่อะไรที่มันเหมือนกับเราไม่ค่อยระวังตัวนะคะ มันออกแนวนั้นมากกว่า แต่เล็กๆน้อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์นะคะ หนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งศูนย์นะคะ เรื่องการงานวันนี้ดีแล้วก็ราบรื่นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ มีคนส่งเสริม แล้วตัวคุณเองคุณก็จัดการทุกอย่างได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นวันที่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เจรจาเรื่องของการงานก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ส่วนการเงินก็ยังมีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กน้อย ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ถือเป็นปัญหาจุกจิกที่ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากมายนัก มันเป็นเรื่องความรู้สึกหรือมันเป็นเรื่องของความคาดหวังของเราแค่นั้นเองนะ โดยรวมสบายค่ะ ความรักก็ดี มีความสุข คนโสดนะคะ บางทีถ้าจะมีคนเข้ามาคุยบ้าง ที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าเออเฉยๆ แต่วันนี้จะรู้สึกดีมากขึ้นบางท่านถ้ามีคุยคุยอยู่บ้างแล้วอาจจะเปิดตัวก็ได้นะคะ วันนี้เปิดตัวว่าเออเราคบกันเป็นแฟนนะนะคะ เป็นวันที่รู้สึกมีความสุข บางท่านไม่มีคนคุยคุณก็มีความสุขกับตัวเองกับครอบครัวค่ะ วันนี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มในเรื่องของความรู้สึกค่ะ คนที่มีแฟนแล้วยิ่งดีไปใหญ่เลยนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ต้องบอกว่าชื่นมื่นแล้วก็มีความสุขมาก เรื่องของสุขภาพล่ะ คนเกิดวันจันทร์อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ เอ่อ ชีวิตการกิน การนอน การออกกำลังกาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีจุดที่สมดุล บางที เอ๊ะ คุณกินอาหารเดิมๆซ้ำๆไปไหม หรือว่าไม่ค่อยดูแลร่างกายหรือเปล่า ไม่ค่อยหาเวลาออกกำลังอะไรบางที ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ ไม่โอเค ไม่ลงตัวเท่าไหร่ในเรื่องของสุขภาพก็ดูแลไปนะคะ ทำให้มันสมดุลมากขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารเลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสอง การงานไม่ค่อยสบายใจแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกังวลใจในเรื่องของอนาคต แล้วก็ปล่อยวางเรื่องราวอดีตไม่ค่อยได้ รู้สึกเหมือน อืม เราน่าจะทำแบบนั้นไหม เอ๊ะ เอ๊ะ เราทำแบบนี้มันดีหรือยัง และถ้าทำแบบนี้ต่อไป เอ๊ะ อนาคตมันจะดีไหม คุณค่อนข้างที่จะแบบ เออจิตใจมันสับสนวุ่นวาย ต้องบอกว่าวันนี้ เอ่อ สติสตังอาจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะฉะนั้นต้องเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ ทำงานในหน้าที่ดีที่สุด เดี๋ยวอนาคตมันจะดูแลตัวมันเองค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกอยู่นะคะ ทุ่มเททำงาน งานสำเร็จนะคะ ทุ่มเทมากเงินก็ได้มากตามไปด้วย ในขณะเดียวกันก็ เอ่อ แนะนำให้บริหารจัดการการเงินดีๆ ตัวคุณเอง ถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาในวันเนี้ยคุณก็มีวิธีที่จะจัดการ มีวิธีเอาตัวรอด ต้องบอกว่าดีมากค่ะ ความรักก็ดีมากเช่นเดียวกัน คนเกิดวันอังคารคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจ อาจจะมาทางสายงานเนาะ เพราะคุณทำงานเยอะ เจอคนถูกใจนะคะ ได้มีคนพูดคนคุยคนคุยโอ้ยชื่นมื่นนะคะ อยากคุยกับใครก็ได้คุย เรียกได้ว่าต้องการอะไรเรื่องของความรักวันนี้สมหวังค่ะ คนมีแฟนก็สมหวังเช่นเดียวกันนะคะ ที่อาจจะมีที่งอนที่ไม่สบายใจกันวันนี้ก็จะได้แบบว่าเออได้ปรับความเข้าใจคนที่แบบรักกันดีอยู่แล้ว วันนี้ยิ่งรักกันไปใหญ่นะคะ ไม่มีหรอกมาทะลงทะเลาะไม่มีค่ะ วันนี้พูดคุยกันดี สุขภาพนะมีปัญหาเรื่องสุขภาพใจสุขภาพจิตค่ะ คุณค่อนข้างกังวลนะ ด้วยหน้าไพ่มันมีทั้งเดอะมูนมีทั้งเก้าดาบ บ่งบอกถึงว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิต อาจจะเป็นเพราะว่าคิดมากเกินไปกังวลเกินไป หรือบางทีเราเราอาจจะ คาดหวังกับอนาคตมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพจิตมันจะส่งผลให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเอออันนั้นก็ไม่สบาย อันนี้ก็ไม่สบาย อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนอนน้อยนะคะ แล้วก็จะพลอยปวดหัวไม่สบายนะ อันนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธนะคะ สี่ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า การงานวันนี้ดี แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ข่าวดีๆเข้ามานะคะ ความสำเร็จ ความสมหวังสิ่งที่รอคอยนะคะ วันนี้มาสมใจแน่นอนค่ะ มันจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น งานยังดีงานยังมั่นคงนะคะ เรื่องการเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจหน่อย แต่ว่าก็ยังยังประคองไปได้นะ บางทีเราอาจจะต้องลดความคาดหวังเรื่องเงินเงินทองทองลง มันก็จะสบายใจมากขึ้นนะคะ บางทีเราคาดหวังเยอะ มันก็มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะนะ เรื่องของความรักค่อนข้างจะวุ่นวายนะคะ คนโสดยังไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นเลยนะ บางทีเรื่องของการงานนู่นนี่นั่นชีวิตเรายังมันมันยังไม่ลงตัว ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใคร นะ วันนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดเนาะความรัก คนมีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันค่ะ โอกาสที่จะมีความเห็นขัดแย้ง โอกาสพูดไม่เข้าหูนะคะ ทำไมต้องพูดแบบนี้ ทำไมเธอคิดแบบนั้นนะคะ มันก็จะวุ่นวายพอสมควร แต่มันเป็นเรื่องจุกจิก ถ้าสมมติเรามองข้ามไปซะนะคะ ไม่ต่อความยาวสาวความยืด มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ยังประคองกันไปได้ดี สุขภาพนะก็คงจะต้องเอ่อระมัดระวังนะในเรื่องของเอ่อหัวใจนะระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมอะไรในลักษณะนี้หรือภูมิแพ้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธเล็กๆน้อยๆค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเลขนำโชคนะคะ หนึ่งหกห้าสี่ หนึ่งหกห้าสี่ วันนี้นะคะต้องเป็นวันที่ หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่คุณคิดไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่การงานก็ดูจะมีอุปสรรคดูเหมือนทำอะไรมันก็ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเอาซะเลยนะไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหานะคะอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดีเรื่องเงินก็ไม่เป็นอย่างที่คาดคิดเพราะฉะนั้นไม่ว่าการงานหรือการเงินนะตัวคุณต้องมีแผนสำรองเอาไว้นะเตรียมทางหนีทีไล่นะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้แล้วมันความเครียดหรือความกดดันเรามันจะน้อยลงเองเพราะว่าเรามองไปล่วงหน้าแล้วเรารู้ว่าอ๋อแสดงว่าไอ้ที่คาดไว้อะนะเราคาดไว้บางทีตั้งแต่วันเสาร์คุณจะคาดว่ามันจะเกิดแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดมันจะอาจจะมีผิดเพี้ยนไปมากน้อยแล้วแต่แต่ละท่านนะคะอันนี้ต้องต้องเตรียมใจเตรียมเอ่อการแก้ปัญหาล่วงหน้าเอาไว้ค่ะส่วนความรักมันนิ่งๆนะเหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องอื่นมากกว่าวันนี้เพราะฉะนั้นความรักไม่ต้องไปสนใจนะคะคนโสดคุณมาดูแลเรื่องของการงานการเงินมาดูแลชีวิตเรานะคะความรักพักไว้ก่อนคนที่มีแฟนแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะวันนี้อย่าอย่าอย่ายุ่ง ไม่ต้องไปพยายามที่จะไปคุยไปนู่นไปนี่นะคะคือบางทีถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากคุยกับแฟนแต่ดูเขานิ่งๆเงียบๆคุณไม่ต้องเซาซีนะคือวันนี้แม่หมอมองว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างดูแลตัวเองไปก่อนดีกว่าเดี๋ยววันต่อๆไปค่อยว่ากันค่ะ สุขภาพยังดีนะคะก็อาจจะ มีกังวลใจเรื่องของสุขภาพบ้างว่าอันนี้เราไม่ค่อยสบายเรา เหนื่อยเหนื่อยเอื่อยๆแบบว่ามันเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยกระตือรือร้นอาจจะด้วยความไม่สบายใจหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะหาเวลาว่างเล็กๆน้อยๆออกกำลังกายทำตัวให้กระฉับกระเฉงมากขึ้นก็คงจะแบบว่าเออสดชื่นมากขึ้นนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันศุกร์นะคะ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก การงานค่ะ วันนี้เหนื่อยนะมีเรื่องต้องจัดการนู่นนี่นั่นวุ่นวายไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ดูเหมือนกับโอ้ไอ้นั้นก็ติดขัดอันนี้ก็ต้องไปจัดการอันนั้นก็ต้องลุยเหนื่อยแต่สำเร็จนะคะอ่ะอย่าท้อค่ะอย่าท้อการเงินดีมากนะคะนะได้ Wheel of Fortune นะคะคนที่มีดวงทางเฮงโชคลาภก็อาจจะแบบว่าวันนี้อาจจะเด่นสำหรับคุณนะคะคนที่มีปัญหาการเงินมานานจะเริ่มมองเห็นทางออกทางไปแล้วต้องบอกว่าใบนี้เป็นใบที่เหมือนกับพลิกชีวิตในเรื่องเงินเงินทองทองของคุณนะคะที่มีปัญหามันก็จะดีขึ้นเนาะเอาล่ะถือว่าดีนะคะโชคดีก็คนที่แบบว่าเออดวงดวงดีๆนะคะมีดวงโชคลาภเนี่ยก็อาจจะเด่นเด่นมากในวันนี้ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดไม่ค่อยสนใจค่ะ <laughs> เราไปเรื่อยๆทำมาหากินเราไปเรื่อยนะคะ มีคนคุยก็คุย ไม่มีฉันก็อยู่สบายใจของฉันนะ ไม่สนใจค่ะ คนที่มีแฟนแล้วก็ไม่ค่อยสนใจกันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางทีคุณเองคุณอาจจะต้องพิจารณาว่า เอ๊ะ เรากับแฟนมัน มัน มันไม่ค่อยมีการพัฒนาหรือเปล่า ความสัมพันธ์ดูแลกันน้อยไหม คุยกันน้อยไหม ต้อง คือมันยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็เอื่อยไปนิดนึงในคำว่าแฟนนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการแบบว่าเออมีเซอร์ไพรส์ทำอะไรให้มันตื่นเต้นมีชีวิตชีวาแบบเออแบบหัวใจเต้นแรงหน่อยนะคะ วันนี้ โอ้ยสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ แต่ก็อยากจะแนะนำนะ ด้วยความพอมันเป็นธาตุดินแสดงว่าเราอาจจะอยู่นิ่งๆ นั่งนิ่งๆ เกินไปหรือเปล่านะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์นะคะ ห้าหนึ่งเจ็ดแปด ห้าหนึ่งเจ็ดแปด การงานวันนี้ดีค่ะ ราบรื่นนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนกับพอเรามีปัญหานะ เราพอไปหาผู้ใหญ่หาคนที่ขอคำปรึกษาจากคนที่เชี่ยวชาญกว่าเรา เราก็จะได้รับความช่วยเหลือ แล้วตัวคุณเองต้องบอกว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณไม่ว่าทำอะไรนะคะ มันก็จะมีทางคุณจะมองหาทางออกทางแก้เนี่ย อุ๊ยไปไปได้หมดเลยนะคะในส่วนการเงินก็ยังพอไปได้อยู่นะคะ มีใช้มีจ่ายไม่ได้เดือดร้อน อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นหน่อย วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะคะ สิ่งก่อสร้างอันนั้นต้องซ่อม อันนี้ต้องแก้ไข มันจะออกในแนวนั้นมากกว่านะคะ ส่วนความรักยังนิ่งๆ คนโสดก็ทำแต่งาน ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ ถ้าจะมีคนคุยก็ ก็ยังนิ่งๆเนาะ เออ เราก็ทำมาหากินของเราไปคนที่มีแฟนแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์ก็ยังมั่นคงดีอยู่เนาะ ยังรักกันดี แต่ว่าต่างคนต่างสนใจในเรื่องอื่น ไม่ได้สนใจเรื่องความรัก ความรักมันก็เลยดู ดูเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อวานค่ะ เหมือนเมื่อวาน <laughs> เหมือนวันก่อน สุขภาพนะ ก็ถือว่าดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่ว่าต้องบอกว่าคุณเองอาจจะคร่ำเคร่งกับเรื่องงาน คร่ำเคร่งกับการหาเงินมากกว่าที่จะดูแลสุขภาพนะ อาจจะต้องมาเริ่มคิดเริ่มพิจารณาแล้วแหละว่าเอ๊ะนะ อาจจะต้องจ่ายเงินซื้ออาหารเสริมอะไรมากขึ้นหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คงต้องวางแผนกันไปค่ะ โอเค ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ